สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota นะครับ เป็น Toyota Vigo นะฮะ ตัวนี้เป็นแชมป์เลยนะครับ ติดตั้งจอ Android นะครับ ขนาด สิบ นิ้วนะฮะ ของ M-Max นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนแบรนด์ใหม่นะครับ เป็น M Star แล้วนะครับ พร้อมกับติดตั้งกล้องบันทึกหน้านะครับ จากค่าย HiLink นะครับ เป็นกล้องระบบ Android พร้อมกล้องถอย HiLink ครับ เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งในการติดตั้งนะครับ ในรถกันหน่อยว่าจอ Android ตรงรุ่นนะฮะ อันนี้ติดตั้งพร้อมเครื่องเสียงนะครับ คันนี้มาทำเครื่องเสียงด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ เรายังไม่ได้ประกอบเบาะนะฮะ ลักษณะของงานติดตั้งนะครับ งานเข้ารูปนะ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามาพร้อมกรอบแบบนี้เรียบร้อยเป็น Piano Black นะครับ ติดตั้งกล้องถอยนะฮะ เข้าเกียร์ถอย กล้องถอยแสดงผลแบบนี้มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ คันนี้ยังติดตั้งกล้องบันทึกหน้าระบบ Android เราจะเห็นว่ากล้องบันทึกหน้าระบบ Android ตัวนี้ทำงานอยู่นะฮะ มีการกระพริบนะครับ การเรียกดูนะครับทำได้ยังไงนะครับ กดนะครับในหน้าจอแอปพลิเคชัน แล้วก็เลือกฟังก์ชันของกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ที่ชื่อว่า Traffic Safety นะฮะ นี่ฮะ กล้องหน้าแสดงผลเป็นฝากระโปรงนะฮะ ตอนนี้เราเปิดฝากระโปรงรถอยู่นะฮะ เราจะเห็นนะครับแบบนี้ โอเคนะครับ ครบครันนะครับ ตัวนี้ฮะ แสดงผลเรียบร้อยนะครับ มาดูฟีเจอร์การใช้งานสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น แรม สอง รอม สามสิบสอง นะครับ เวอร์ชัน สิบเอ็ด ใหม่ล่าสุดนะครับ ฟีเจอร์การใช้งานครบครันทีเดียวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Play Store นะครับ เนี่ยมี Play Store ด้วยนะฮะ รองรับ control พวงมาลัยนะครับ สำหรับคันนี้ไม่มีนะฮะ แต่ถ้ามีสามารถต่อได้นะครับ มี YouTube ด้วยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ Netflix นะฮะ มี Chrome นะครับ มี Map ด้วยนะฮะ มี Equalizer นะฮะ ปรับแต่งเสียงก็ครบครันกันเลยทีเดียวนะครับ Map อยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้เปิดได้สองแอปพลิเคชันนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะ เล่นได้สองแอปพลิเคชัน เป็นระบบสั่งเสียงไทยด้วยนะครับ คาถาขุนแผน ผมสั่งนะครับ เป็นคาถาขุนแผนนะฮะ ผมสั่งเสียง เนี่ยมาแล้วนะครับ กำลังฮิตนะฮะ เดี๋ยวลองมาฟังดูนะฮะ เดี๋ยวผมเบาเสียงสักนิดหนึ่งครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์
โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ฝากไว้ฮะ แล้วขอฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะฮะ ค้นหาโดยใช้คำว่า แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ นะเป็นช่อง YouTube นะฮะ ฝากกด Subscribe ไว้ครับ มีผลงานดีๆอัปเดตใหม่ทุกวันนะฮะ เข้าไปดูในช่องกันได้เลยนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะฮะ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube นะครับ Studio หรือ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ฮะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ